ประวัติอุ๋งอิ๋ง หมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง คนแห่ดูทุกงานโชว์ตัว แม้ถูกเปรียบเทียบกับแม่ฮันนี่ศรีอีสาน กลับชาติมาเกิด เรียกได้ว่ากลายเป็นหมอลำดาวรุ่งมาแรง ทางด้านบอสโจ เป็นปลื้มมอ ฟ้าประทานเพชรเม็ดงาม พาวง สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดปัง ทำเอาดังไม่หยุด ฉุดไม่อยู่แล้ว กระแสความฮอต สำหรับอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง หมอลำสาวดาวรุ่ง วัย สิบหก ที่แจ้งเกิดเพียงชั่วข้ามคืน ในห้วงเวลาไม่กี่เดือน เธอกลายเป็นเพชรเม็ดงามวงการหมอลำที่น่าจับตามอง ด้วยบุคลิกใส ซื่อ กลับเป็นเสน่ห์โดดเด่นเฉพาะตัว เอาชนะใจ เอฟ ซี หมอลำทั้งประเทศ งานนี้หัวเรือใหญ่ อย่าง บอสโจ โยมนิน ผู้บริหารวงหมอลำ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปลื้มหนัก กลายเป็นงูกรักที่ตั้งใจ ปลุกปั้นให้โอกาสในวันนั้น นาที่นี่ประสบความสำเร็จ กระแส อุ๋งอิ๋ง ฟีเวอร์นำพาวงโด่งดังสำหรับประวัติอุ๋งอิ๋ง หมอลำน้องใหม่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เธอมีชื่อจริงว่า อุ๋งอิ๋ง รัตนาพร อุทุม นางเอกสาวหมอลำน้องใหม่ สาวน้อยวัย สิบหก ปีที่หอบความฝันในการ เป็นศิลปินหมอลำมาออดิชั่น หลังเวทีหอมอเธอเข้ามาออดิชั่นคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของโจ โยมนิน เมื่อวันที่ สิบห้า เดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา หลังจากที่คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ประกาศใน เฟซบุ๊ก รับ สมัครนักร้อง แล้วน้องทัก inbox เข้ามา ผ่านไปประมาณเกือบสองเดือน ทางบอสถึงได้เห็นข้อความนั้น เพราะมีคนมาสมัครเยอะพอสมควร และน้องงงงอสะกิดใจบอสตรงที่อายุ สิบหก ปี แล้วได้ฟังเสียงเขามีจุดเด่นมากกว่าหลายๆพันคนที่ส่งเข้ามา ตอนนั้นผมเดินทางจากเลยไปศรีสะเกษนัดกันหลังเวทีน้องก็มากับแม่ นี่เลยเป็นที่มาของเพลง หอบฝันมาหลังฮานมอ ซิงเกิลแรกของน้องซึ่งก็ได้มีการเผยแพร่คลิปตอนที่คุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง พาลูกสาวเดินเข้ามาบริเวณหลังเวทีหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพื่อขอ โจ โยมนิน ออดิชั่น ก่อนที่จะโชว์ร้องเพลงบน เวทีสดๆครั้งแรกหลังจากที่คลิปออดิชั่นของอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ถูกปล่อยไปได้ไม่นานก็มีเหล่าบรรดาแฟนเพลงต่างพากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ดังกล่าว เพื่อร่วมอวยความ สามารถของหมอลำสาวกันล้นหลามและยอดผู้ชมบน เฟซบุ๊ก หนึ่งวัน ตาไปกว่า แปดแสนวิว เรียกว่าเฉียดล้านกันเลยทีเดียว เป็นคลิปแรกที่อุ๋งอิ๋งเข้าก้าวเข้ามาในวงหมอลำเพชรบ้านแพงครั้งแรก ต้องบอกเลยว่าเสียง ของอุ๋งอิ๋งนั้นทำหลายคนชื่นชมงานนี้หนุ่ม โจ โยมนิน ถึงกับรีบรับอุ๋งอิ๋ง เข้าคณะหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง และน้องอุ๋งอิ๋งก็สร้างชื่อเสียงให้กับคณะเพชรบ้านแพงได้เป็นอย่างมาก งานนี้ทั้งบอสโจและ น้องอุ๋งอิ๋งได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงปัจจัยความสำเร็จของสาวน้อยเพชรบ้านแพง การทำตลาดคอนเทนต์โซเชียลที่แข็งแกร่ง ล่าสุดยอดผู้ติดตาม สอง ล้าน ส่งผลให้เจ้าภาพติดต่อจ้างงานจองคิวข้ามปีอีกทั้งผล งานซิงเกิลที่ปล่อยออกมาติดหนึ่งในมาแรง YouTube และไม่ว่าจะไปเล่นจังหวัดไหน แฟนคลับให้การตอบรับดีส่วนประเด็นดราม่าแม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิด ทางบอสเองก็ไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบกับแม่ฮันนี่ถ้ารักน้องไม่อยาก ให้เปรียบเทียบแบบนี้งออิงก็คืองออิง คือตัวตนเอกลักษณ์ของเขาเอง